ทุกคนได้เห็นข่าวนี้กันไหมคะ เรียกได้ว่าคนเป็นพ่อเนี่ยถึงกับจุกในอกต้องออกมาร้องเพจสายไหมต้องรอด ขอความเป็นธรรมให้ลูกสาววัย 12 ขวบ โดยทางด้านคุณพ่อเนี่ยนะคะ เผยว่าตนเนี่ยมีลูกกับอดีตภรรยา1คน ซึ่งก็คือน้องผู้เสียหายนั่นเองค่ะ ก่อนที่ตนเนี่ยจะเลิกลากับอดีตภรรยาไปนะคะ เมื่อน้องอายุครบ 6 ขวบ คุณยายเป็นคนเอ่ยปากขอเลี้ยงดูค่ะ ตนก็ยินดีนะคะ พร้อมกับส่งเสียเงินมาให้ตลอด ซึ่งครั้งแรกเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นเมื่อน้องเนี่ยอายุแค่ 9 ขวบเท่านั้นค่ะ พี่สาวนะคะ ซึ่งเป็นพี่สาวต่างพ่อเนี่ยเป็นคนพาออกไปกินข้าวข้างนอก จากนั้นค่ะก็พาน้องนะคะขึ้นห้องพักแห่งหนึ่ง แล้วทิ้งน้องไว้ในห้องกับชายอายุ 17 ปีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ น้องถูกอนาจารค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ พี่เนี่ยก็มารับแล้วข่มขู่ผู้ชายคนนั้นว่าให้เอาเงินมา 5,000 บาท เพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีค่ะ ตลอดระยะเวลา 3-4 ปีนะคะ น้องโดนกระทำแบบนี้มากกว่า 10 ครั้งค่ะ ซึ่งทุกครั้งนะคะยายและพี่สาวจะเป็นคนไปเรียกเก็บเงินกับครอบครัวผู้ชายที่ล่อลวงมาหา ซึ่งแต่ละครั้งนะคะ ยอดเงินเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป บางครั้งก็หลักพันไปจนถึงหลักแสน ซึ่งล่าสุดวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นยอดเงิน 650,000 บาท รวมแล้วเนี่ยเงินกว่า 1 ล้านบาทเลยทีเดียว และทุกครั้งที่น้องไปเนี่ยไม่เคยได้รับเงินแม้แต่บาทเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านคุณพ่อยังเผยอีกว่าลูกสาวเนี่ยเคยปฏิเสธไปแล้วว่าขอไม่ทำแต่ถูกพี่สาวตบหน้าและถูกยายข่มขู่ด้วยความหวาดกลัวค่ะ จึงไม่กล้าที่จะบอกใคร จนกระทั่งลูกสาวเนี่ยนะคะ กลับมาอยู่กับพ่อพ่อสังเกตเห็นอาการผิดปกติค่ะ จึงสอบถามลูก และน้องเนี่ยก็เล่าความจริงทั้งหมดให้ตนฟังนะคะ หัวอกของคนเป็นพ่อค่ะ พอได้ฟังเนี่ยก็รู้สึกโมโห จึงพาลูกสาวนะคะ ไปแจ้งความและไม่อยากสอบถามครอบครัวฝั่งนั้นเลย และไม่อยากพูดคุยด้วยเพราะรู้จักนิสัยดีว่าเป็นยังไงค่ะ และวันนี้นะคะ จึงออกมาร้องขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอด ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ ทางด้านคุณเอกภพเองนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าการกระทำนี้เนี่ยถ้าหากเป็นเรื่องจริง ก็น่าจะเข้าข่ายในเรื่องของการร่วมกันค้ามนุษย์ เพราะมีการหาผลประโยชน์กับน้องผู้เสียหาย หลังจากนี้นะคะตนเนี่ยจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ และก็จะให้เจ้าหน้าที่กระทรวงพมนะคะ เข้ามาดูแลค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆค่ะ เพราะไม่เคยเห็นคนในครอบครัวไหนกระทำแบบนี้